สวัสดีครับ อันนี้มาถ่ายคลิป ของ ดอกจิกแคระจิกแคระ ที่ถ่ายไปเมื่อคืนนี้นะครับ บานตั้งแต่เมื่อวานนี้ เช้ามานี้ประมาณ 7 โมงเช้านี้ ร่วงลงพื้นจะหมดแล้วครับ ดอกนี้ก็กำลังจะร่วงนะเนี่ย เมื่อคืนนี้มีทั้งยุง ก็แสงก็ไม่ดีนะครับ แต่ก็จะเห็น สีอีกสีหนึ่งนะครับ จิกแคระนี่เป็นไม้ที่มาจากประเทศ อินโดนีเซียนะครับ เป็นไม้ที่เอามาปลูกในบ้านเราเพราะว่าอินโดนีเซียกับบ้านเรามี ลักษณะภูมิอากาศใกล้เคียงกันนะครับ ที่กว่าจะบานหมดก็ประมาณสัก3 วันนะครับเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่า มันร่วงลงมาที่พื้นนะฮะนี่ฮะ ก็จะเป็น ลักษณะเช่นนี้ครับ มีอายุประมาณแค่ 12 ชั่วโมงฮะ ดอกไหนที่ผสมพันธุ์ก็จะติดฝักนะฮะ แล้วติดผลนะฮะ ขึ้นมาดูนี่ลำต้นนะฮะ ก็จะมีใบเล็กๆนะครับ มาดูใบนะฮะนี่ใบของจิก จิกนี่ก็จะออกดอกที่ยอดนะฮะ ที่ปลายยอด อันนี้เป็น ช่อใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มแทงยอดออกมานะฮะใบของมันนะฮะ นี่ดอก เจ้าดอกนี้ น่าจะโรยแล้วล่ะฮะแต่ว่าค้างอยู่กับใบ นะ อันนี้ก็เป็นช่อดอกที่ ยาวออกมาหน่อยหนึ่งนะครับนี่ครับ มันก็จะมี ลักษณะ นี่ครับทั้งต้น ต้นสูงประมาณสัก เมตรเศษๆนะฮะเนี่ยฮะอันนี้ก็ปลูกมา เกือบจะ10 ปีแล้วมั้งครับเนี่ยครับ เป็นต้นของ จิกแคระครับนี่ฮะ มีทั้ง ดอกทั้งใบทั้งดอกร่วงนะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ จิกแคระครับ ถ้าใครสนใจจะปลูกนะฮะ ปลูกใน กระถางก็ได้หรือว่าจะปลูก ลงดินก็ได้นะครับปลูกได้ทั้ง สองอย่าง หาซื้อได้ที่สวนจตุจักรนะครับถ้าใครที่สนใจจะซื้อก็คงมีอยู่หลายร้านนะครับ ผมก็ได้มาจาก เพื่อนที่เขาให้มาจากสวนจตุจักรเหมือนกัน จิกแคระครับ